สวัสดีครับคุณนุ้ยแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านครับ
มาหรือยังเอ่ย มาพอดีเลย <laughs> ขอบคุณค่ะพี่บ๊วยสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ ครับ
เอาล่ะไปดูภาพเซตกันหน่อยละกันพี่บ๊วยวันนี้ภาพรวมมองเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ครับวันนี้ก็นะครับเข้าสู่โหมดการปรับฐานนะครับคือตอนแรกนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย แนวโน้มฟันโฟเข้านะครับก็
ค่ะ
คิดว่าน่าจะพอมีโอกาสลุ้นขึ้นไปทดสอบตรงไฮเดิมก่อนตรงบริเวณ 1658แถวๆนั้นนะครับแล้วตัว SET 50เนี่ยก็จะมีแนวต้าน จิตวิทยาที่สำคัญในตรงประมาณ 1,000 จุด ซึ่งตรงเนี้ย ก็มีการฟอร์มตัว sideway มาประมาณ10 เดือนแล้ว อย่างที่เคยบอกไว้ว่าตรงเนี้ยเป็นแนวต้านที่ผ่านยากมากเหมือนกันนะครับแต่พอ
ค่ะ
SET Index ขึ้นไป high เนี่ยประมาณ 1650เองนะครับส่วน SET 50เนี่ยก็ขึ้นไป 995 เฉียดพันเนี่ย ก็มีแรงกดขายลงมานะทุกทีเลยมักจะเป็นแบบนี้นะครับจะยืนได้ไม่ถึงสิ้นวัน
ค่ะ
นะครับก็เป็นแรง
ค่ะ
profit taking ออกมาก่อนนะครับแล้วก็ วันนี้ที่มีแรงขายทำกำไรออกมาหนาแน่นเนี่ยก็จะเป็นหุ้นกลุ่มเปิดเมืองแหละมีการ
อ๋อ
ปรับขึ้นมาตั้งแต่ช่วงประมาณปลายสัปดาห์ก่อนนะครับอันนี้ก็แรงขายวันนี้ก็จะมี AOT เหล่านี้ที่หนักหน่อยนะครับแล้วก็จะมีกลุ่มแบงค์เนี่ยนะครับ มีแรงขายออกมาก่อนที่จะประกาศงบด้วยนะครับอย่างตัว KBank SCB เนี่ยก็มีการอ่อนตัวลงมาเช่นเดียวกันนะครับก็ฉุดตัว
ค่ะ
เซ็ตบ้านเรานะครับ
อืม
ในแดนลบนะรวมทั้งตัวฟิวเจอร์ด้วยวันนี้
ค่ะ
S50 Z21 เนี่ย คือในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยปรับตัวค่อนข้างดีคือปรับตัวดีกว่าดัชนีทำให้ราคาค่อยๆขยับกระเถิบมา
ค่ะ
เคลื่อนไหวใกล้กันนับโดยส่วนใหญ่เนี่ยฟิวเจอร์เนี่ยราคาทฤษฎีจะเคลื่อนไหวต่ำกว่าตัวของ SET 50อยู่ประมาณสัก อยู่จะเคลื่อนไหวอยู่ทั้งประมาณ3จุดนะครับต่ำกว่าแต่ทีเนี้ย
ค่ะ
พอเริ่มขยับเข้ามาเนี่ยวันนี้มีแรงกดขายกลับลงไปแล้วนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นแรงบ่งชี้หนึ่งที่ทาง นักลงทุนเนี่ยเริ่มกังวลมากขึ้นที่จะ ตัวฟิวเจอร์เนี่ยอาจจะหรือว่าตัว SET 50เนี่ยยังไม่ผ่านแนวต้านตรง 1,000 จุดนะครับ
ไม่ผ่าน1,000จุดโอเคแล้วแบบนี้จะให้กลยุทธ์พี่ๆนักลงทุนยังไงดีคะพี่บ๊วย
นะครับ ครับคือจริงๆเนี่ยถ้าคนที่ลองไป เมื่อเช้านะผมว่าถ้าเล่นสั้นๆเนี่ยจะต้อง stop loss ก่อนนะครับเพราะว่า
ค่ะ
มองว่าจะขึ้นไปถึงพันเนี่ยไปขายเนี่ยก็ ยังไปไม่ถึงนะครับแต่ว่า ตอนนี้ผมว่าสถานการณ์มันค่อนข้างก้ำกึ่งว่าถ้าไม่ผ่านแล้วเนี่ยพรุ่งนี้อาจจะเสี่ยงต่อการย่อต่อก็เป็นไปได้เหมือนกันนะเพราะว่าวันนี้กราฟแท่งเทียนเนี่ยมันเกิด
ค่ะ
นับ candlestick เนี่ยมันเกิดรูปแบบ ของ bearish engulfing คือแท่งแดงมันคืนแท่งเขียวเมื่อวานนี้นะครับก็ต้องระวังการปรับฐานอาจจะไม่ใช่วันเดียวอาจจะกินเวลาวันถึง2วันนะครับแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ถามว่าภาพเปลี่ยนเป็นขาลงไหมมันก็ยังเพราะว่า มันยังอยู่ในการ sideway กรอบใหญ่ๆอยู่นะครับกรอบใหญ่เนี่ยคือ900ถึง
ค่ะ
1,000 นะครับ แต่ตอนนี้มันแกว่งอยู่กรอบด้านบนก็คือ950ถึง 1,000 นะครับ คือตราบใดที่ยังไม่หลุดต่ำกว่า950ลงมาเนี่ย ภาพยังดูไม่ได้แย่นะครับ
ค่ะ
ครับ
ยังไม่ได้แย่อ่ะได้เลย อันนี้ในส่วนของตัว TFEX นะคะ ทีนี้เมื่อช่วงเช้าไปดูหุ้นกันหน่อย มี2ตัวด้วยกัน รู้สึกที่จะคุยกับพี่ม่อนไว้เนาะ มีทั้งตัว IVL แล้วก็ BAM ค่ะ พี่บวยอัปเดตให้นิดนึงค่ะ
ครับตัว
IVL ก่อนเลย
IVL นะครับ ครับตัว IVL นี่ให้ย่อลองนะครับก็มีการย่อลงมาผมว่าแถวๆเนี้ยยังพอมีลุ้นได้นะครับตรงประมาณ
ค่ะ ค่ะ อ่า
44.50 บาท นะตรงแถวๆเนี้ย ว่า
อืม
ย่อลองได้แล้วเราก็ตั้ง stop loss นะครับ
ค่ะ
สำหรับตัว IVL นะครับก็ยังมองแนวต้านเหมือนเดิมแหละตรงบริเวณ
ค่ะ
แถวๆ 47.50 บาทนะครับแล้วก็ 50 บาทครับครับ
ค่ะ แล้วก็ อีกตัวเนาะแบมแบม
ครับ
BAM ค่ะ
ครับส่วนตัว แบมนะครับ
ค่ะ
ก็ให้ย่อเนี่ยนะครับแถวๆ19 บาทเนี่ยผมว่าก็ยังพอลุ้นได้นะครับ
อืม
แล้วก็แนวต้านอยู่ที่
ค่ะ
19.40 บาทถ้าฝ่าไปได้เนี่ยก็จะไปเจอแถวๆ20 บาทผมว่าภาพก็
ค่ะ
ยังดูดีอยู่นะครับเพียงแต่ว่าวันนี้นะครับภาพรวม sentiment มันอาจจะไม่ได้สดใสเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
ราคายังพอไปได้ครับ
ได้ ทำไม่ได้เนาะ
ครับแล้วก็ ใช่ครับแล้วก็
<laughs> ค่ะ
ถ้าดูภาพรวมในสถานะคงค้างบน future เนี่ย
อืม
บนแบม future ก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ เมื่อวานนี้ก็เพิ่มมา
ค่ะ
4,000 กว่าสัญญามาที่ 18,000 กว่าสัญญานะครับ volume block trade ก็
อืม
ยังมีเข้ามาอยู่ครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อยากจะเตือนทาง ผู้ชมทางบ้านคือว่า
ค่ะ
ภาพรวมสถานะคงค้างเนี่ยมัน
อืม
ของตัว Stock Future เนี่ยมันขึ้นมาใกล้ๆจะแตะ4 ล้านสัญญาแล้วมันก็บ่งชี้ว่าณบรรยากาศการเก็งกำไรเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะ
โอ้
นะครับเหมือนกันดังนั้นเนี่ยใครมีหุ้นตัวไหนเนี่ยก็ต้องไปตามดูแหละครับว่า
ค่ะ
ตัวนั้นที่เราถือเนี่ยมันมี
อืม
นะครับ volume block trade บน Stock Future เนี่ยเยอะหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
ถ้าเยอะเนี่ยแล้วราคายังขึ้นต่อไปได้นะก็ยังโอเคเพราะตอนขึ้นมันก็ได้รับแรงซื้อจาก
อืม
block trade ช่วยหนุนแต่ว่าถ้าวันไหนวันหนึ่งเนี่ยเริ่มหักหัวลงหรือว่าเกิดสัญญาณขายทาง
อืม อืม
เทคนิคปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีแรงเร่ง ปิดขายทำกำไรล็อกกำไรหรือว่า stop loss ออกมาเนี่ยมันจะทำให้ไปกระทบต่อแรงขายของหุ้นในกระดานได้นะครับ
อ๋อ
ซึ่งอันนี้ที่ผมแท็กไว้เนี่ยก็จะมีตัวของซูเปอร์นะครับตัว
ค่ะ
ของ OI หรือสถานะคงค้างเนี่ย 230,000 กว่าสัญญาตัว True เนี่ย
ค่ะ
170,000 กว่าสัญญานะครับตัวของ B-Land เนี่ย 26,000 สัญญา ตัวกันกุล 27,000 สัญญาอย่างเงี้ยนะครับอย่างวันนี้ตัวของกันกุลเนี่ยก็ย่อแรงนะครับพอ
ค่ะ ค่ะ
ตอนขึ้นเนี่ยได้รับแรงหนุนขึ้นมาก็จริงแต่ว่าเวลา ย่อบางทีมันย่อเร็วเหมือนกันเพราะว่าเวลาคนปิด
อืม
block trade ปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีแรงขายหุ้นในกระดานออกมานะครับ อีกขาหนึ่งด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับอันนี้ก็
โอเคก็ระมัดระวังเนาะใครที่มีอยู่
ขอให้ ตามกันด้วยนะครับอันนี้ผมลองยกตัวอย่างนะครับหุ้นที่มี
ตาม
OI เยอะๆครับ
ค่ะพี่บวยเอาล่ะและอย่างนี้ทองคำล่ะคะ
ครับตัวของทองคำเนี่ยนะครับก็เริ่มฟื้นตัวกลับมาแถวบริเวณเหนือ
ค่ะ
1,780 ได้
อืม
นะครับ คือปัจจัยหนึ่งก็เกิดจาก dollar index นะครับที่หักหัวหลุดต่ำกว่าระดับ
ค่ะ
94 จุดก็นี่ถือว่าเป็นผลบวกต่อทองคำในช่วงสั้นๆนะครับวันนี้จะมี
อืม ค่ะ
นะครับสุนทรพจน์ของคุณแมรี่
อืม ค่ะ
ดาลี่นะครับเขาเป็น
อ่า
สมาชิกของ FOMC อันนี้ก็ ต้องจับตาดูว่าจะมีสัญญาณเพิ่มเติม นะครับเกี่ยวกับนโยบายการเงินหรือเปล่าเพราะว่าทางคุณดาลี่เองเนี่ยก็มักจะใช้พื้นที่สื่อนี่แหละเพื่อบอกเบาะแสเกี่ยวกับนโยบายการเงินนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนนับตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐวันนี้ไม่ได้ส่งผลต่อทองมากนะครับเป็นตัวเลขภาคที่อยู่อาศัยนะครับมองว่าไม่น่าจะกระทบเยอะนะครับแต่ว่าก็กรอบในการแกว่งเนี่ยก็มองที่ 1760 ถึง 1,800 เหรียญนะครับก็จะเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบประมาณ40 เหรียญนะครับ
เหรียญอืม โอเคได้ค่ะ
ใช่ครับ ก็ มันยังไม่ได้ลงแรงแต่ก็สัญญาณการปรับขึ้นเนี่ยก็ยังมีแนวต้านที่ต้องฝ่าเนี่ยตรงนี้ก็จะชนแล้วประมาณ
<laughs> ค่ะ
1785 แล้วก็ 1,800 เหรียญตรงแถวๆเส้นค่าเฉลี่ย200 วันนะครับ
ค่ะ
ครับ
ได้เลยก็เดี๋ยวนะมีเวลาเหลือนิดหน่อยพี่บวยตอบคำถามให้พี่ๆนักลงทุนหน่อยนะคะ มีถามมาถึงตัวของ
ครับได้ครับ
KBank ค่ะพี่
ครับ KBank น่าจะประกาศงบวันนี้แล้วนะครับ
ค่ะ
ก็วันนี้ก็มีแรงขายทำกำไรก่อนนะครับแต่ก็ลงมาพักแถวๆเส้น10 วันตรงบริเวณ100แถวๆ140 บาทนะครับยังพอยืนได้อยู่ นะครับภาพยังไม่ได้เสียแต่ว่า
ค่ะ อืม
เดี๋ยวต้องรอดูงบอันนี้ต้องบอกเลย ว่าออกมาเนี่ย
<laughs> เราดูงบ
ดีกว่าที่ consensus คาดการณ์หรือเปล่านะครับ
ค่ะ
อะไร นะครับรอก่อนถ้าจะซื้อเนี่ยผมว่ารองบออกไปเลยดีกว่านะครับ
อืม ค่ะ โอ้
แล้วเดี๋ยวค่อยเข้าก็ยังทันครับ
ได้เลยปิดท้ายตัวนี้แล้วกันเนาะเห็นถามหลายท่านเลยค่ะ AAV พี่บวย
ครับ สำหรับตัว AAV นะครับวันนี้ก็ถูกแรงขายทำกำไรตามหุ้นกลุ่ม
ค่ะ
เปิดเมืองเราหุ้นกลุ่มขนส่งวันนี้โดนหมดเลยนะครับ
ค่ะ
BTS BM AAV อย่างเงี้ย
ค่ะ
AOT อย่างเงี้ยนะครับ
อือฮึ ค่ะ
ถ้าราคาเนี่ยลงมาพักเนี่ยนะครับจะมีแนวที่ต้องยืนให้ได้เนี่ยคือ9ประมาณ 2.96 ถึง 3 บาทตรงนี้ต้องยืนให้ได้ถ้ายืนได้เนี่ยโอเคยังพอที่จะ
อืม
sideway up ต่อแต่ถ้ายืนไม่ได้อาจจะมีการปรับฐานต่อเนื่องเหมือนกันนะครับ
ค่ะ อืม
ส่วนตัว AAV เนี่ยสถานะคงค้างมีอยู่ประมาณ 18,000 กว่าสัญญาสำหรับฟิวเจอร์เนี่ยก็ถ้าคิดเป็นหุ้นนะครับก็คูณ
ค่ะ
1,000 ก็ได้ประมาณ18 ล้านหุ้นถามว่าถ้ามีการปิด
อืม
block trade ออกมาเนี่ย จะกระทบเยอะไหมนะครับ
ค่ะ
ถ้าดูเนี่ยก็ คิดว่าไม่ได้เยอะมากนะครับเพราะว่าสักประมาณมันจะมีผลต่อราคาสักประมาณ
อืม
2-3 ช่อง นะครับ
ค่ะ อืม
ครับตัว OI ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ครับ
ค่ะ โอเค
ครับ
ได้เลยค่ะพี่บวยเอาละครบถ้วนเลยวันนี้ขอบคุณคำแนะนำจากพี่บวยนะคะ
ครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะคำแนะนำจากทางด้านคุณภมร สุวรรณสาครกุลนะคะจากทางด้านบล.กรุงไทยซีมิโก้นั่นเองค่ะเอาล่ะสำหรับท่านต่อไปเดี๋ยวเราจะไป